ก็จะมาทำเมนูแกงป่านะคะ เนื้อเสือร้องไห้สไลด์ใส่มะเขือแล้วก็ใบยี่หร่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้สไลด์นะคะ น้ำหนัก 180 กรัม พริกแกง 1 ช้อนโต๊ะ พริกหั่นซอยนะคะ แล้วก็มีใบยี่หร่าค่ะ เพิ่มให้ความหอมนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ หั่นไว้แล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแกงเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำลงไปในกระทะนะคะ น้ำก็ใส่ประมาณ 1 ถ้วยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ แล้วใส่เนื้อวัวลงไป พริกแกงน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อวัวลงไป ใส่เนื้อวัวลงไปนะคะ ก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปกะความเค็มตามชอบเลย ใส่ชูรสเพิ่มความนัวนะคะ แล้วก็เดือดแล้วเนื้อวัวสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือลงไป ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ พริกซอย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่านะคะ เพิ่มความหอมใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าเนื้อใส่ใบยี่หร่ามะเขือนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเนื้อเสือร้องไห้นะคะ ใส่มะเขือแล้วก็ใบยี่หร่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย